สุกข้าโก้เว้บอเนี่ย,อย,ววยตอนนี้ซื้อหาบดบ้าออโอ้โอ้ทุกคุ่นเลยหมกวกสุกถาตีเป็นเงินดอลลาร์เากะบบดเทิงหดอดเฮ้ยประมาณหนึ่งหนึ่งจุดหาดอลลาร์เนาะสบายดียามเสะพี่น้องบรรยากาศยามเสะเมื่อเรางามแข่งสารวันเนาะตอนนี้เขาอยู่ส่วนครัว เปตองควาหวยขามหวยน้ำสันตอนนี้เป็นควใหม่เด็ดใหม่ะมหมมหละทุกคนเลยบุมีเสากลางขอคเขานี่เห็บคำว่าบุมีเสากลางเออบุมีอีหรีอัวใหม่นะอัปเดตใหม่ตอนนี้เห็ดเป็นควเก่าเมื่อนี้ยสีฟ้าเบิ่งบานหวยน้ำสันเมื่อเรางามสละวันทุกคนเลยหนาวดิบยบรรยากาศยามฝนตกเลยไปเดี๋ยวเขาย่างกันไปเรื่องก่อน บรรยากาศยามเสาร์หลายคนก็่าจะเห็นบานหวยน้ำซันเนาะมีคนที่ว่ายูรางามนะว่าจะเห็นรางามจากบานมาตั้งแปดเก้าปีแหละบ่เคยเห็นบานได้เถื่อไปเดี๋ยวสีหลาะทัวร์นอันนี้เป็นเส้นทาง,งเขาเทศบาลเมืองเส้นทางเล็กสาวยามเสาร์มาออกกำลังกายงามตามเคย ฝั่งนั้นก็เป็นห้วยน้ำสันเงินให้เกินบทจื่อว่าเป็นเป็นบ้านนวลดู่มาดูว่าห้วยน้ำสันแต่ว่าบริเวณท่านี้คือห้วยน้ำสันฝั่งกลางนี้ห้วยน้ำสันย้ำเส่าก,ก็อยากแบบเงียบเนะียยทุกคนเลยเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศด่าน,ดานลังให้มึงอันนี้คือครัวเป็นตรงใหม่ทางออกไปปากทอบ้านเตนหอกองก็ได้นาะท่าน ยชมวิวไปน้วยน้กงามงามส่องเริ่มงหนาล้วทุกคนเลยมองนี้จะเป็นธนาคารธนาคารเอซิดามาอยู่พีเนาะ nhại dù ừ. còn, you, xám nhẹ buồn theo tà lạp ma con đấy Để cháu cái cà phê nha, เสาวเวลาหกโมงอันนี้ก็เขาไปเขาไปบ้านน,น,น,นุ่นนุ่นดูเดินนุ่นเดือหอยน้ำซันเดกอนเขาหลาดหนาห,านหานันเบียดหันเบียดอีกทีบื่อนี้สิค้ายป่าป่ากระสังบริเวณแถวนี้ก็เป็นตลาดตลาดยำสอง มันนี่หูซึกวาหนาวนาวกว่าเมื่อวานเนี่ย,น,น,ววน,น,ยนี่ก็อาหารกขาปเปียกกินแต่เสาเลยเดี๋ยวนีเ้เขาเปียกเขาโอ้หาอาหารตามสั่งอยู่ที่ร้านี้เนาะ ะตอนนี้เขาก็ถือว่ามาหอดแถวตลาดกันจัดการตลาดตลาดสดเหล่องงามลางังคานี่ตลาดนี้ที่ว่ายังโบทันเลยใหม่ยังเลยเนาะวันนี้คือเก่าเลยบ่อน แต่ว่ามันกระไมหลายเถื่อนแหละแต่ว่าอาคารดังน hm ี Drag ้ยังบอเศรษฐีเชียงไปเขาไปตลาดเบิ่งเนาะสชมเบิ่งบรรยากาศวิถีชีวิตตลาดยามเสาร์นองงามซาละวันเหมือนว่าเซ็นเลยเหมือนนี่ข้าเจ้าเก็ดมือพากันขายคันบักบิ๊ก อ๋อมือนเดคนขายเครื่องพระทันมาว่ะคือว่าอย่างเงี้ยเงี้ยเอมันม,มันยากาศตอนเสาได้ชาก้วนะส่งย่งำฝน,นเนาะเขาจ้ามาักเอาของสดมาขายอุ้ยเต็มเลย <c oughs> กัดจองหมักถัว่วเกานะ่าเนาะเมนูเหล่าง,งามครับ <c oughs> มันิูซื้ว่าเพื่อขายเสร็จหมายจัง มาหลายมือแล้วนี่ทุกคนเลยบรรยากาศตอนเช้าเนาะคายแบบนี้เลยนะแบกกับดินตลาดแบกกับดินมากรุงน้อยเท่าไรบหาสิบห้าว่ะโอ้สุขาโกะเลยวะนี่ตอนนี้สิบห้าเบิด์ตบ่อะโอ้ เบิ้งอบิเอาตัวนี้มาคุงสิบหาพกคนนึกมาคุงธรรมศาสตร์มาถือเมื่อวันะเอ็นิยางมาเนี่ยเอ้าเอาซอยซอยซอยเมถาคนอาอมาจะสัสิบาพันเนาะสามสเนาะ๋อทุกคนเนยมาคุงสุก ถาตีเป็นเงินดอลลาร์เขาก็บทเทิงหดเอ้ยประมาณหนึ่งจุดหดอลลาร์เนาะหนึ่งุดหาด,ลด,หาดลอลลาร์ฮะสีซอ,อยแม่เป็นคนวาถืออยู่บ่หนดอลลาร์สิบหาพันพอดีสามสิบพนเนาะ nương chút thả mà lại nương chút thả th kẹo án. khẩu cầm Một oh, thùa hang thử, một thùa mặt hạ phân สองมัดสิบพันสิบพันกับศูนย์จุดหาเซ้นศูนย์ศูนย์จุดหาโดนละหมักถัว่วสองมัดบรรยากาศคือดน,นเลยทุกคนเลยแยมเสอะๆหนะัวห <c oughs> มักมาแบบยางมาหลินตลอดนะ กําลังกายยามเสาแล้วก็มาแวะตลาดเลยสี่เครื่องเมื่อกี้ปะทุกคนเดี๋ยวหานยยางกันเบื้งต้นดีละก็ริประมาณนี้เนาะตลาดตลาดสดเหล่างามเบื่องนี้ก็สิขายเครื่องขายไก่อาหารสดป่านิ่นเบื้องนี้เลย พูดเนาะเขาจะเป็นตลาดเรือนเขาจะออกจะขายเสื้อผ้าทางนั้นเดีย๋ยวเป็นตึกเบื้องนะหนึ่งจุดห้าเหรียญตีเป็นเงิน US โอ้เขว่าถือเลยสามสิบพันปีเป็นเงินลาวสิงห์ <laughs> แลวนี้ยังขืนกับหวยน้ำสันอยู่ทุกคนบ้านหวยน้ำสันเมืงองโรงงานสารวันจุดใจกลางเทศบาลเลยแล้วเนาะอยู่นี่มีพิที่ผักไตะโมบายสักคันขายโทรศัพท์บัวเวย่ยไปพิดก่อนทุกคนเลยอันนี้น,นี่น,นี่ทุกคนเดี๋ยวถ่ายเบิง่งรถสามหลอในตำนานรถอันนี้มีแต่อยู่ปากเซกับโรงงาเเนเป็เห็นกับปากซองนะบ่ออื่นจะไม่มีเลย ทางผักเนื้อนันิผมมีเลยไปจบคลิปสนี้ก่อนทุกคนเลยขอบใจทุกท่านที่ติดตามชมเดอ้อบอกันคลิปหน้าสบายดี